สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้มันมุมมองไงวะเนี่ยวันนี้นะคะเราจะมาปลูกดอกกุหลาบกันค่ะ ซึ่งดอกกุหลาบวันนี้นะคะ ที่ต่ายจะปลูกนะคะ มี2สายพันธุ์นะคะ เป็นน้องแมนต้ากับน้องคอนคอร์ดนะคะ เราจะปลูกน้องแมนต้ากันก่อน อันนี้คือต่ายผสมแล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นดินที่ต่ายผสมแล้วจะมี กากมะพร้าวรองอยู่ข้างล่างนะคะ แล้วก็เป็นดินแล้วก็ปุ๋ยคอกวัวนะคะโรยอยู่ข้างหน้านะคะ เราจะย้ายน้องแมนต้าลงกระถางนี้ก่อนนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ วิธีการปลูกนะคะต่ายได้ไปดูใน YouTube มาแล้วนะคะทุกคน ซึ่งต่ายไปหาค้นหาคำว่าจะทำยังไงปลูกให้รอดนะคะ ทุกคน อันนี้จะเป็นวิธีที่รอดนะคะ รอดไม่รอดมาลุ้นกัน นี่คือต้นน้อง สังเกตได้เลยว่าดอกคือพ้นมาหลายวันแล้ว วันที่เอามาคือน้องยังเป็นดอกตูมยังไม่บานตอนนี้บานจนแบบว่าเป็นเปลี่ยนสีไปแล้วทุกคน เราก็จะเอาออกแค่ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะคะที่เราจะเอาออกนะคะ เพราะว่าเราจะไม่ให้ต้นเขาเฉามากเกินไป เราก็เอาลงไปเลย ใส่ดินเพิ่มอีก แค่นั้นเสร็จแล้ว เสร็จแล้วคอนคอร์ดเนี่ยต่ายจะให้ดูวิธีการใส่ดินดีกว่า เพราะว่าอันนู้นน่ะต่ายอะ ใส่ไปแล้ว แต่ว่า แล้วบังเอิญนะคะ คอนเทนต์หรือเปล่าไม่รู้ เราอะลืมกดถ่ายนะคะทุกคน มันก็เลยจะเห็นแค่ขั้นตอนที่มีดินอยู่แล้วในกระถางนะคะ แต่อันนี้คือยังไม่มีดินนะคะ ก็คือขั้นตอนแรกก็คือเราใส่ กากมะพร้าว ขั้นตอนต่อไปคือใส่ดินลงไป ใส่ลงไปอีก ใส่ปุ๋ยคอกวัวโรยไปเลย เสร็จปุ๊บ เราก็จะใส่ดินอีกขั้นหนึ่งนะคะ ใส่ทับไปก่อน นะ นี่ มันก็อยู่ประมาณนี้ เอาออกไปเลย แล้วจะมีประมาณนี้ แล้วเราต้องเอาหญ้าออกด้วย พี่ๆทุกคนเป็นกันไหม แบบว่า ต้นไหนที่เราแบบดูแลอย่างดี ดูแลแบบดีดีเลยอะ ที่แบบคอยประคบประหงม คอยใส่ปุ๋ยใส่น้ำ ดูแลแบบ ยุงไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอม ไม่ให้มีวัชพืชอะไรต่างๆเงี้ย กลับตาย กับต้นที่เราแบบไม่ค่อยจะดูแล ไม่ค่อยจะใส่ใจ ไม่ค่อยรดน้ำ ไม่ค่อยใส่ปุ๋ย แมลงก็กินไปเถอะอะไรเงี้ย กลับโตกลับงาม เป็นเหมือนกันไหมคะทุกคน กลับมาฟื้นตัวเร็วๆนะหนู ก็ฝากทุกคนนะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดให้กำลังใจ แล้วก็มาคอมเมนต์กันเยอะๆนะคะ กับพันนี Channel นะคะ ไปก่อน สวัสดีค่ะ